สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มาเอากล้านะคะ มาเอากล้า นี่นะคะกล้า มัดละ5 บาทนะคะ เมื่อวานนี้คุณย่าพามาถอนนะคะ นี่นะคะ คุณย่าพาถอนได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 11 มัดนะคะ 11 มัด อันนี้ก็ลูกหลานนะคะ ถอนช่วย มัดละ 5 บาทนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นก็ได้ 11 มัดเหมือนกันนะคะ ป้าอรได้เอาไปใส่รถแล้ว รอบหนึ่งแล้วนะคะ โน่นค่ะ รถป้าอร นี่นะคะ ป้าอรใส่รถ หนึ่ง สอง สาม หกมัดแล้ว เจ็ด แปด เก้า 10 10 มัดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ป้าอรก็มาเอาตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 40 มัด วันนี้ทั้งหมด 24 มัดนะคะ วันนี้ทั้งหมด 24 มัด หลังจากที่ป้าอรนะคะทำภารกิจนะคะ ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ป้าก็มาขนกล้านะคะ ขนกล้า 14 มัดแล้ว ที่นาตรงนี้เขาหว่านเอานะคะคุณ FC เขาหว่านเอาทั้งหมดเลยนะคะเขาไม่ได้ดำนะคะ ที่ป้าอรได้กล้ากับเขาเนี่ยคือเขาหว่านทีนะคะ หว่านทีและทีนี้ก็ ส่วนข้างล่างนั้นนะคะมันก็จะ มีห่างนะคะห่างน้ำเซาะ เขาก็เลยต้องถอนตรงนี้นะคะไปชำนะคะเนาะ ไปชำอีกรอบนึงนะคะ เขาทำนาหว่าน ทั้งหมดหว่านหมดเลยนะคะ เป็นข้าวกขอนะคะข้าวกขอข้าวใหญ่ ข้าวกขอ6นะคะ ป้าอรก็ได้ขอซื้อนะคะขอซื้อ กับเขานะคะ เพื่อที่จะเอาไปดำนะคะ เขาก็ ถอนให้นะคะถอนให้มัดละ5 บาท ป้าอรก็อยากได้จำนวนเยอะเลยนะคะเป็นข้าวกขอ เพราะว่าคุณย่าพาอยาก ให้ป้าอรดำใส่นานะคะ ก็เหลืออีกรอบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดวันนี้นะคะ24 มัดนะคะ24 มัด ไปไม่หมดอีกนะคะ ป้าอรก็จะหิ้วไปทีละสี่มัด ก็เหลืออีก2 มัดนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะที่เข้ามาดู ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะขับนะคะ ซาเล้งป้าอรนี่แหละไปนานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุณ FC นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ป้าอรก็กินข้าวมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว กินกาแฟแล้วก็กินข้าวนะคะ แกงนะคะ แกงผำนะคะ ใส่ปลานะคะ ที่เหลือเมื่อคืนนี้ป้าอรก็อุ่นแล้วก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเช้า มาค่ะทุกคนตามป้าอรมาเลย จะไปนาป้าอรแล้วนะคะ ดูถนนหนทางนะคะ คุณ FC รกมากเลยนะคะ ป้าอรก็ต้องฝ่านะคะ ฝ่าอุปสรรคไปให้ได้นะคะ คุณ FC รกมากเลย เดี๋ยวก็จะไปนาป้าอรนะคะ มาถึงก็แวะให้อาหารน้องไก่ก่อนนะคะ ให้อาหารน้องไก่ป้าอรก่อน ค่อยลงไปนานะคะ ก็ถือว่าให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ FC ก่อนลงไปนาก็แวะดูหมากฝรั่งก่อนนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งป้าอร คือป้าอรก็ยังไม่ได้ห่อนะคะ ปล่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวป้าอรก็เร่งดำนาให้เสร็จก่อน เดี๋ยวป้าอรก็จะมาห่อนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งป้าอร ดีไม่ดีป้าอรก็จะหาถุงนะคะ มาห่อ นี่นะคะ ลูกนี้นะคะ พอห่อแล้ว ลองมาห่อลองดูนะคะเนาะ คงไม่เสียหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าก็จะหาถุงพลาสติกมาห่อ ลองห่อก่อนนะคะ คุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ มาถึงที่นาแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ดูลูกนี้ใหญ่มากเลย